ตอนผู้พิทักษ์ป่าลึกลับ
ฮะ ฮะ
วันนี้เด็กๆ เล่นสนุกอะไรในโรงเรียนอนุบาลต้นสนกันนะ
เฮ้ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันซ่อนน้ำผึ้งในโพรงต้นไม้เอาไว้ในที่โล่งๆ
แรมเบิลไว้นายคอยแบ่งน้ำผึ้งให้เพื่อนๆนะคิดว่าไงอ่ะ
ฮะความคิดเจ๋ง
บรายบามโบ ดูสิ
อ๋อ
ฉันเอาของเจ๋งๆมาให้พวกนายด้วยล่ะ
<laughs> ไปไปดูกันดีกว่า
ฮะ รอฉันด้วย
<laughs> ยัย
เออ
ฮะ
ไบรท์ เออ
เออไบรท์ นายเป็นอะไรไหมอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ๋อ
หลุมเล็กๆนี่ทำฉันสะดุดอ่ะ
ฮะ
ฉันกลบหลุมพวกนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็หลุมนี้ด้วยนี่
อ๋อ ฮะมากลบหลุมนี้กัน
อ๋อ เออ
อืม
อะ
หาเรียบร้อย
อืม
อืม
ฮะ
อ๋อ ว้าวนี่วิกนายเอาอะไรมาขอดูหน่อยสิ
ฮะเออหนังสือ cartoon ที่พ่อฉันซื้อให้ไง
เออปะปะ ป่าป่าเหรอ
มันคือผู้พิทักษ์ป่า
ผู้พิทักษ์ป่าเหรอ
นี่วิกนี่หนังสืออะไรอ่ะ
อืมรอก่อนนะในเมื่อเราอยู่กันพร้อมหน้าแล้วฉันจะเล่าให้ฟัง
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
เร็วไป
<laughs> ไบรท์ฉันมาแล้ว
<laughs> มารับแล้ว
แบมเบิลส่งมาให้หน่อย
<laughs> ไบรท์รับนะ <laughs> นี่วิกกับไบรท์ฉันจะไปเอาน้ำผึ้งก่อนนะ
<laughs>
ตกลงรีบกลับมานะ
ฮะ
วิก
ฮะ
มาเล่นกันต่อเหอะ
เออแน่นอน <laughs> เอาพร้อมนะเออเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ
เอาละทางนี้ ติ๊กกี้บาบู
อ๋อ นายมาช้านะ ฮะติ๊กกี้มีอะไร
มีคนเหยียบดอกไม้ที่ฉันปลูกเอาไว้อะสิ มันเป็นการฝ่าฝืน
ให้บาบูแล้วนายเป็นอะไรไปเหรอ
ลำธารหน้าบ้านฉันน่ะเต็มไปด้วยขยะอะนะ
บอกพวกเขาสิ
มันสกปรกมากๆเลย
หืม ฮะ
ไบรท์
แบรมเบิล
ฮะ
ไบร
แบรมเป็นอะไรอ่ะเอามานั่งก่อนสิ
อ้าว แบมเบิล ร้องไห้ทำไมอ่ะเป็นอะไรเหรอแบมเบิล
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะแล้วค่อยเล่าให้ฟังก่อน
น้ำ
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
น้ำน้ำผึ้งที่ฉันซ่อนไว้ในโพรงต้นไม้มันหายไป
เฮ้ยแบรมเบิลอย่าร้องนายเอาน้ำผึ้งฉันก็ได้นะฉันให้
มะเออ อ้าว ฮะ ลูน่าลู เออโอ้อะไรเนี่ยเธอสกปรกแบบนี้ได้ยังไงอะบอกหน่อยฮะนี่มาเดี๋ยวเช็ดให้
ฉัน ฉันเหยียบแอ่งน้ำเล็กๆระหว่างทางที่มา มันยังเจ็บอยู่เลยอะ
ฮะ เอออืม
น้องชายหมีอย่างเราได้แข็งแรงนะ
เออ ฮะอืม <laughs> นี่พวกเราลืมเรื่องเศร้าไปให้หมดนะ ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังในหนังสือเล่มนี้จะเล่าเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ป่าและผู้พิทักษ์คนนี้ก็ลึกลับมากๆเลยด้วย
อ๋อผู้พิทักษ์ป่าลึกลับเหรอ
ผู้พิทักษ์ป่าลึกลับป่า
เขาคอยช่วยเหลือสัตว์ต่างๆในป่า
อ๋อนี่วิก เขาจะช่วยฉันตามหาน้ำผึ้งได้ไหมอ่ะ
อ๋อแน่นอน
จริงเหรอ
แล้วก็หลุมบนพื้นเขาจะถมให้เราด้วยไหมอ่ะ
อืมเขาทำได้
และดอกไม้ที่ถูกเหยียบล่ะเขาจะช่วยได้ไหม
แน่นอนสิ แล้วพวกขยะในลำธารล่ะ
ฮะ
แล้วก็
แล้วก็แอ่งน้ำที่ทำฉันลื่นด้วย
<laughs> ผู้พิทักษ์ป่าจะจัดการปัญหาทั้งหมดให้
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ผู้พิทักษ์ป่านี่สุดยอดเลยอ่ะ
นี่วิก
อ่า
ฮะ
ช่วยเล่าเรื่องผู้พิทักษ์ป่าให้ฟังหน่อยสิ
ฮะได้ได้ได้
เอ้ยดีเลย <laughs>
ดีเล ย
ในหนังสือบอกว่า นายจะเจอเขาได้ถ้าทำความดีนะ
อา
อืม
เออ
ไม่รู้ผู้พิทักษ์ป่าหน้าตาเป็นยังไง
เออฉันก็อยากรู้
เราอยากเห็นผู้
อยาก
อยาก
พิทักษ์ป่
เห็นอยากเห็น
รู้จังเลยอะ
า
อืมแต่ ฉันต้องทำยังไงให้ได้เจอเขาล่ะเนี่ย ถ้าฉันถมหลุมทั้งหมดในป่า ฉันอาจจะเห็นเขาก็ได้ <laughs> ฮ่าผีเสื้อสวยจังเลย <laughs> นี่เจ้าผีเสื้ออย่าเพิ่งหนีไป <laughs> ฮะ โอ้โห ดอกไม้เยอะเลย โอ้ย ดูแล้วต้องเป็นดอกไม้ของติ๊กกี้แน่เลย ฮ่าไม่มีป้ายเตือนไม่น่าถึงมีคนเหยียบเอาเดี๋ยวฉันว่าฉันทำป้ายให้ติ๊กกี้ดีกว่า เฮ้ เรียบร้อยจะไม่มีใครเหยียบดอกไม้ของติ๊กกี้อีกแล้วอ๋อ ฉันเกือบลืมกลบหลุมแน่ต้องกลบพวกมันก่อนฮะฮะ กลบแล้วเหรอเนี่ยกลบได้ยังไงกันน่ะ นี่จะต้องเป็นผลงานของผู้พิทักษ์ป่าแน่สุดยอด ว่าแต่ผู้พิทักษ์ป่าหน้าตาเป็นยังไงกันนะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอะ ไอ้นี่เจ้านกเจ้านกขอโทษนะนายได้เห็นคนที่มากลบหลุมทั้งหมดนี่ไหมอะ
ฮะ เออ ขอคิดก่อนนะ ฉันจำได้ว่าหางของเขาใหญ่มากเลย
ขอบใจนะน้องน้อย ฮ่าผู้พิทักษ์ป่ามีหางเหรอเนี่ย
พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนอนุบาลนะ <laughs> ฉันจะแปะพวกนี้ให้ทั่วเลยฉันจะได้เจอผู้พิทักษ์ป่า <laughs>
<laughs> ไฮผู้พิทักษ์ป่าอยากเจอฉันเหรอเนี่ยเยี่ยมไปเลย เยี่ยมมากเลย <laughs> บราโมบราโม
บรายกลับมาแล้วเหรอดูสิ ผู้พิทักษ์ป่าหาน้ำผึ้งมาให้แล้วอะ
ฮะแล้วนายได้เจอผู้พิทักษ์ป่าไหมอะ
เออเออไม่อะนกน้อยบอกฉันมาเขาบอกว่าผู้พิทักษ์ป่ามีหูที่ใหญ่
ฮะเขาหูใหญ่ด้วยเหรอ
อืมฟังนะฉันเองก็ได้บัตรเชิญจากผู้พิทักษ์ป่าด้วยล่ะ
อืมฉันด้วยเราไปพบเขาด้วยกันดีกว่า
อ๋อ ได้เลย
ผู้พิทักษ์ป่าเรามาแล้ว
ฮะ อ๋
เขาอยู่ไหนอะ
อ ฮะ
มานี่เร็วเร็ว
ฮะ
<laughs> จับได้แล้วเราจับคุณได้แล้ว
บายแบมเบิล
ติ๊กกี้นายเองเหรอฉันคิดว่าเป็นผู้พิทักษ์ป่าซะอีกอะ
อ๋อ
ผู้พิทักษ์ป่าเหรอแต่นายรู้ได้ไงว่าเขาจะมาที่นี่
เจ้าชายติ๊กกี้เจ้าชายติ๊กกี้
ฮะ
ฮะ
เจ้าชายติ๊กกี้ เราได้บัตรเชิญจากผู้พิทักษ์ป่าด้วยละดูสิอะ
อ๋อ
ฮะนายก็ได้บัตรเชิญด้วยเหรอ
ฉันก็ได้เราได้เหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอฉันดูบัตรเชิญหน่อยดิ อ๋อ
ติ๊กกี้นายไม่ได้บัตรเชิญเหรออย่าคิดจะเอาบัตรของเราเลยนะ
โอ้
ฉันเปล่านะและอีกอย่างบัตรเชิญพวกนี้ฉันเขียนเองแหละ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
ว่าไงนะ
แสดงว่าเราไม่ได้รับบัตรเชิญจริงๆ
ฮะ เราไปตามหาผู้พิทักษ์ป่ากันไหม
ก็ได้แต่รู้เหรอว่าเขาหน้าตาเป็นไงเจ้าชาย
ฉันได้ยินนกน้อยพูดถึงเขาด้วยนะ
จำได้แล้วเขามีหางที่ใหญ่มากเลยอะ
ผู้พิทักษ์ป่าช่วยกลบหลุมและเขาก็มีหางใหญ่ด้วย
ไร ฉันกลบหลุมเองและฉันก็ไม่ได้เห็นผู้พิทักษ์ป่า
ฮะฝีมือเธอเองงั้นเหรอเนี่ย
ฮะ
ใช่
ฮะ แล้วเธอมีหางใหญ่ ไม่ใช่ผู้พิทักษ์ป่าเธอกลบหลุมเองเหรอเนี่ย
ใช่อืมแต่ว่าฉันได้ยินจากนกน้อยพูดว่าผู้พิทักษ์ป่าล้างแอ่งน้ำแล้วก็มีท้องกลมๆ
ฮะ
อืม
ฮะ
ไม่ท้องกลมๆเหรอ
เออเดี๋ยวก่อนนะฉันล้างแอ่งน้ำเองอะ
แบมเบิลนายทำเองเหรอ
เออ
เฮ้ยแบมเบิลแบมเบิลแล้วนายเห็นผู้พิทักษ์ป่าไหม
ไม่เห็นเลยอะแต่ฉันได้ยินว่าคนที่ช่วยฉันหาน้ำผึ้งมีหูที่ใหญ่มากเลยต้องเป็นเขาแน่ๆฉันว่านะ
หูใหญ่ๆ
หูใหญ่อย่าง
หู
งั้น
นั้นเหรอ
ใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ
โอ้
อ๋อเดี๋ยวก่อนนั่นฉันเองอ่ะ
เออบาบูเหรอ
บาบูเหรอ
คือฉันหาน้ำผึ้งมาให้แบมเบิลอะนะ แต่ว่ามันต้องเป็นผู้พิทักษ์ป่าที่ล้างลำธารแน่ๆมัน
ฮะ เฮ้ย ฉันเป็นคนล้างเองแหละ
โอ๊ยอะไร
อะไรนะ
อะไรนะ
นะ
เฮ้ย
เอ้ย
บาย ฉันว่าเป็นนายที่ช่วยฉันติดป้ายใช่ไหมะฮะนกน้อยบอกว่าเขาก้นกลมอ่ะ
อ๋อ
โอ้
ไอ้
แสดงว่าไม่มีผู้พิทักษ์ป่าสินะ
เราทำงานพวกนั้นกันเองอะ
อืมใช่
ฮะ
ฮะฮะ
รู้แล้ว พวกเราคือผู้พิทักษ์ป่าและพวกเราก็ปกป้องป่า
อ่าฉันเข้าใจแล้วนายคือผู้พิทักษ์ป่าและฉันก็ด้วยพวกเราต่างก็เป็น
ใช่ใช่ใช่พวกเราทุกคนเป็นผู้พิทักษ์ป่า
ผู้พิทักษ์ป่าฉันมาแล้ว <laughs> นี่พวกนายดูสิผู้พิทักษ์ป่าเชิญฉันด้วยนะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ฮะตลกนักหรือไงอะฮะหัวเราะอยู่ได้
หวัดดีเพื่อนๆรู้ไหมว่า เวลาที่เพื่อนๆช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อนๆจะกลายเป็นเทพผู้พิทักษ์แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย